สีมงคลประจำวันพุธที่ สิบสอง มีนาคม หกแปด ยามกลางวัน กลางวันวันพุธนี้สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของเดชอำนาจวาสนาบารมีการปกครองใช้สีฟ้าครับ พุธนี้สีฟ้าเป็นเดช สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของการเงิน การค้าการขาย ความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวี อุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุขสมปรารถนาผู้คนรักใคร่ใช้สีแดงครับ พุธนี้แดงเป็นสีดีมากครับ แนะนำให้ใช้ยิ่งหมั่นเจรจายิ่งประสบความสำเร็จครับ สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของมนตรีคือสีส้มสีแสด พุธนี้ส้มแสดเป็นมนตรี ผู้คนให้ความเคารพให้การยอมรับ ให้การนับหน้าถือตาให้ความเกรงอกเกรงใจ สีต้องห้าม สีต้องห้ามวันพุธนี้คือสีม่วง น้ำเงินเข้มกรมท่าครามเข้ม สีเข้มเข้มพุธนี้ตกกาลกินี หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ เลือกที่ใช่เลือกที่ชอบ เป็นเลิศครับ